ลูกสาวบ้านซูสองคนคนหนึ่งแต่งกับมหาเศรษฐีอีกคนแต่งกับคนตาบอดไม่ยุติธรรมเลยจนกระทั่งชายหนุ่มเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวออกเขาถึงได้ตกใจรู้ว่าผู้หญิงที่แต่งงานกับเขาคือคนที่เขารักที่สุดแต่เขากลับรู้สึกตีใจไม่ออกเพราะเจ้าสาวในงานแต่งนี้เดิมทีควรจะเป็นพี่สาวของเธอแท้จริงแล้วในคืนก่อนแต่งงานพี่สาวบังเอิญได้ยินชายหนุ่มพูดว่าเขาแต่งงานกับเธอก็เพื่อจะได้ปกป้องน้องสาวของเธอให้ดียิ่งขึ้นแถมทุกคืนก่อนนอนเขายังต้องดูรูปของน้องสาวก่อนถึงจะหลับ หญิงสาวจึงหมดหวังอย่างสิ้นเชิงเธอจึงเป็นฝ่ายขอร้องพ่อด้วยตนเองเพื่อขอสลับงานแต่งกับน้องสาวาาฉันอยอมแลกสัญญาแต่งกับเธอแกพูดว่าอะไรนะคนตาบอดตระกูลกู้ฉันจะไปแต่งเองเธอก็ไปเป็นภรยาเศรษฐีซะกูดจริงใช่ไหมแต่สินสอดพันล้านของตระกูลกู้ฉันจะเอาไปทั้งหมดได้ไม่มีปัญหาเลย ขอแค่ถ้ายอมแต่งกับคนตาบอดนั่นแทนน้องพ่อจะให้สินเดิมอีกร้อยล้านฮะเงินขอบคุณนะคะพ่อก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันพ่อก็รักลูกจริงๆรฮะรักฉันเหรออ่าใช่พี่จะทิ้งมหาเศรษฐีอย่างฟู่จิ้นเย่แล้วไปแต่งกับคนตาบอดที่ไม่รู้จักเหรอ แน่ใจเหรอว่าจะไม่เสียใจที่หลังทุกคนก็พูดว่ารักฉันสามปีก่อนแม่ฉันเพิ่งเสียพ่อก็พาเมียน้อยกับลูกติดเข้าบ้านทันทียังจะขาดฉันแลกเงนินลงทุนวางออกไปหล่อยฉันนะกรอกยาแล้วส่งเธอไปห้องประธานจางนี่แหละความรักของพ่อใครกล้าย,ยุ่งกับคนของฉันฟูจิเยโผลมาจากไหนไม่รู้ช่วยฉันไว้จากนรก ฟูจินเย่มหาเศรษฐีเมืองจริงฉันเจอกับคุณหนูซูที่ห้ารักกันตั้งแต่แตรกเห็นใครกล้าแต่สู้วาดถังอีกก็เท่ากับเป็นศัตรูกับฟูกลุกต้องตายตัวดี้ค่ะผู<ม>้หญิงเขาก็พูดว่ารักฉันยอมเอาตัวบางมีแทนฉัน แต่ทั้งหมดนี้ก็คือแผนหลอกทั้งนั้นฉันไม่เสียใจหรอกฉันไม่เสียใจหรอกแต่ก่อนวันแต่งเพื่อนสลับคู่ห้ามบอกใครเด็ดขาดไม่ต้องห่วงนะพี่ฉันไม่พูดแน่นอนคุณยาคนที่ผมรักมีแค่หลานหลานคนเดียวหลานหลานทั้งใจดี กล้าหาญแล้วก็ฉลาดด้วยตำแหน่งคนผู้หญิงฟู่ก็แค่เป้าล่อผมไม่อยากให้หลานแต่งเข้ามาก็ผมเตรียมคนไปชิงเจ้าสาวระบติหาเรียบร้อยแล้วพอยิงเสร็จผมจะพาหลานๆไปคฤหาสน์ต่างประเทศพอตระกูลฟู่ผ่านวิกฤตแล้วค่อยแต่งงานกันอย่างสงเกียติคิดแท้ฉันก็แค่โล่กันภัยของซูซินราน,ขน,รานเขาสร้างกับดักขึ้นมาเองรอให้ฉันตกหลุมแล้วค่อยทำลายฟูจินเย่นายคิดว่าซูซินรานใจดีและกล้าหาญแต่รู้ไหมว่า ซูซินดานทำลายครอบครัวฉันยังเย่งของที่แม่ฉันทิ้งไว้ไปเอาเคืนมาแล้วอยากได้เหรอนี่ต้องกราบขอฉันสิเชื่อฟังดินี่ถึงฉันจะรอยสอยใหม่แล้วแต่สุดท้ายก็เสียไปตอนที่ช่วยคนคคนคะในอุบัติเหตุรถชนไม่เป็นไรใช่ไหมคะฟูจินเยฉันไม่มีทางเป็นโลกกันให้ซูสินดานนายก็ไม่ต้องไปยิงเจ้าสาวชอบความใจดีของเธอใช่ไหมงั้นฉันจะยกเธอให้เลย เซยเย่ขี้อะไรอีกล่ะคุณย่าถ้าไม่ใช่เพราะลันลานผมคงตายในอุบัติเหตุน,นั่นไปแล้วผมจะตอบแทนคุณแน่นอนตั้งแต่ตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่าถ้าเพื่อลันลานแล้วผมยอมทำทุกอย่างแม้ว่าต้องแต่งกับสู้วาดถังเหาก,กันนี่ที่แท้ทุกอย่างก็แค่ลร <Hello. S 2> ทังทงั้งฉันคิดถึงเธอฟูจินเน่ไหนๆก็ชอบเล่นละครนักสูซินหลาดสักขนาดนั้นงั้นเกมนี้ฉันจะเล่นต่อกับนายฉันก็คิดถึงนายทั้งทงั้งอย่าลืมนะพรุ่งนี้เราต้องไปลองชุดแต่งงานกันโอเคอย่าลืมพาซูซินหลาดมาด้วยเธอแต่งวันเดียวกับเธอจะได้ลองพร้อมกันที่แท้ทุกอย่างมีเบื้องหลังหมดแฮปปี้วาเลนไทย ไม่ว่า <ขอ S 1> จะ <ขอ S 1> ไป<ล>ะไหนละละนายก็จะหาทางให้พาซูซินดานไปด้วยเสมอถ้อยู่ว่าเธอชอบกุหลาบสีฟ้าฉันเลยหยิบมาให้ดอกนึงนะ <c oughs> รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบกุหลาบสีฟ้าขอบคุณนะพี่ฟู่รู้ใจซูซินดานดีกว่าฉันซะอีกพี่ฟู่รู้ได้ไงว่าฉันชอบกินพวกนี้ทำให้ฉันโดยเฉพาะเหรอใช่ไหมพี่แม่คะ ไอเด็กบื้อเอ้ยปากบอกว่าชอบสูสินรานแค่หลอกใช้ถังงแต่ดูเขาสิร้อนรน,รนแบบตายถ้ารักใครจริงมันปิดไม่มิดหรอกตกใจหมดเลยเดี๋ยวว่าเป็นอะไรไปแล้วกลัวฉันตายแล้วจะไม่มีใครเป็นโลกกันภัยให้สูสินดานมั้งร้องไห้ทำไมอ่ะใครรังแกเธอบอกฉันมาฉันจะเป็นจัดก,การให้ถ้าเป็นนาย จะลงโทษฉันได้เลยฉันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกพี่ฟูพี่ฟูลาลาคราวก่อนฉันบอกว่าอยากได้สร้อยที่มีเส้นเดียวในโลกไม่คิดเลยว่าพี่จะลงมือทำให้ฉันโดยเฉพาะทำเล่นๆน่ะเธอชอบก็ดีแล้วประธานฟูทำไมต้องลงมือทำสร้อยเส้นนี้เองล่ะครับมือพังหมดแล้วเธอบอกว่าอยากได้ของขวัญที่มีชินเดียว ฉันต้องทำเองทังจะคู่ควรกับเธอจิ้นเหญ่กำลังเตรียมของขวัญให้ฉันเขาคงอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันแน่ๆงั้นฉันก็ให้ของขวัญเขาสักชิ้นฉันอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมของขวัญให้เขาแต่เซอร์ไพรส์ของเขากลับให้ซูซินดาแนแทนขอบคุณนะคะพี่ฟู่ของขวัญชิ้นนี้ฉันชอบมากว่าแต่พี่คะดินว่าพรุ่งนี้จะไปลองชุดแต่งงานขอไปด้วยได้ไหม<อ>ได้เลยถังๆดานานแต่งงานวันเดียวกับเธอ รอมพร้อมกันสะดวกดีพอดีใั้ก็เตรียมไว้สองชุดพอดีงั้นเหรอวางแผนไว้นานแล้วสินะคุณผู้หญิงคุณหนูรองนี่ชุดที่ประธานฟู่เตรียมไว้ให้ทั้งสองคนชุดแรกนี่ดีไซนเนอร์ระดับท็อปหลายคนใช้เวลาทำตั้งสามปีส่วนชุดที่สองเป็นฝีมือดีไซเนอร์หน้าใหม่ฉันเลือกช,ชุดแรก,แรกขอโทษนะพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ชอบ ฉันผิดเองอย่าลงโทษฉันเลยสุสินรานไปรีนหลักสูตรมายาที่ไหนมาอีกล่ะฝีมือก็แสดงดีขึ้นเนยอะฉันเคยลงโทษเธอเมื่อไหร่พี่อย่าพูดแบบนั้นเลยฉันจะกราบขอโทษพี่ก็ได้นะพอแล้วสุลานทังทำไมถึงชอบรังแกละลานบอยเธอเป็นน้องสาวเธอนะฟูจินเย,ยเราอยู่ด้วยกันสามปีใครกันแน่ที่รังแกใครนายยังไม่รู้เหรอ ชุดแรกไปบอกกับเธอให้ด่าลานไปเธอแต่ฉันชอบฉันบอกแล้วไงชุดดีไม่บอกกับเธอให้ด่าลานเลยแน่ใจเหรอถังถังอย่าเป็นแบบนี้นะชุดที่สองบอกกับเธอกว่าก็ได้ฉันเปลี่ยนก็ได้ขอบคุณนะครพี่ฟู่ คุณผู้หญิงคุณหนูรองฉันจะพาทั้งสองไปลองชุดแต่งงานตรงโน้นตามฉันมาค่ะเธอยอมง่ายขนาดนี้เหรอเมื่อก่อนต้องมีเรื่องใหญ่แล้วแต่ก็เธอเชื่อฟังขึ้นก็ดีเหมือนกันพี่ฟูพี่ฟูพี่ว่าฉันสวยไหมสวยจ้ะว้าวคุณผู้หญิงสวยมาก สวยจริงๆคุณผู้หญิงเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นหนึ่งน่ยังสินฉันอีกแล้วฟูจินเย่นี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ฉธนใส่ชุดแต่งงานเพื่อเธอถังถังเธอใส่ชุดดีก็ยังสวยอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นกระทานฟูคุณผู้หญิงแพ้ผ้าไหมทำไมไม่บอกฉันแต่แรกไปไปเอายามาเร็ว ฟูจินเย่ฉันไม่เคยบอกเธอเหรอนี่คือของขวัญที่ซื้อมาฝากคันมากเธอแพ้ผ้าไหมเหรออือนัมในในบ้านฟู่ห้ามมีผ้าไหมอีกขอโทษนะถังถังฉันจำผิดเองคราวหน้าจะจำไว้ไม่มีคราวหน้าและว่าทางังหวาถังอ้า,า,อาพี่ฟู่ถังถังไม่มีคราวหน้าอีกแล้วหมายความว่าไงออีกอาทิตย์เดียวเราก็แต่งงานกันแล้วไม่ต้องห่วง ฉันจะเตรียมชุดแต่การที่สวยที่สุดให้ขอโทษนะครับฉันไม่รู้ว่าพี่แพ้ผ้าไหมไม่งั้นฉันคงไม่ให้พี่เปลี่ยนชุดถังๆนี่พี่ฟูพี่ฟูพี่ฟูช่วยฉันด้วยพี่ฟูโคจินยช่วยฉันด้วยพีฟูฉันลืมไปได้ยังไงว่าฉันก็แค่เครื่องมือ ที่เขาใช้เพื่อปกป้องซูซินดานฟูจิเย,ย่แต่คุนฟทูทำให้ครอบครัวฉันพังวันนี้ฉันจะให้แกเสียคนรักไปให้แกเจ็บไปทั้งชีวิตฟูจินเย่ย,ย่าเย่ทงัทง <c oughs> ทงัทงทังทังทั้งที่ฉันรักหลัหลันแต่พอเห็นสุวัตทางเจ็บ ใจมันก็เจ็บไปด้วยหมอหมอมาเร็วฟูจิงเย่นาให้ฉันบังนีแทนซูสินด่านเองร้องไห้ทำไมฟื้นแล้วเหรอทางทังพี่พี่ฟื้นสักทีพี่ฟูนั่งเฝ้าเตีเตยงพี่สามวันสามคืนแล้วทำไมพี่เป็นความผิดฉันเองถ้าฉันไม่อยู่ตรงนั้นพี่คงไม่เจ็บหรอกเขาปากซะ ทังถังถ้าเลือกได้ฉันยอมโดนแทนเองเธอรู้ไหม <c oughs> ตอนที่เธอหมดสติฉันกลัวแค่ไหน <c oughs> ฟูจิเยะเขาบอกว่กรักฉันนี่เหละคือความรักของเธอน่าขยะขยงจริงๆออกไปซะบอกให้ออกไปไง <c oughs> <c oughs> ออกไปอีฟูล,ลาน พี่ฟูไม่เป็นไรก็ดีแล้วาลานลานสว่างถังจะตีฉันก็ได้แต่ทำไมต้องทำร้ายลานลานทำเกินไปแล้วนะฟูจินเยนายเคยช่วยชีวิตฉันแต่ตอนนี้ให้ฉันบงงังมีดแทนซูสินดานชีวิตแลกชีวิตเราไม่ติดข้างกันอีกแล้ว น่าสงสารจังหมดสติทั้งวันไม่มีใครมาเยี่ยมเลยคือหนูรองบ้านซูที่อยู่ห้องข้างๆแค่หัวถลอกนิดเดียวคนมาเฝ้าเต็มไปหมดคุณมันเธอก็ยังมา ท่าช้าหน่อยฉันมีความสุขที่แท้จะต้องหาที่เป็นคนนอกแต่เมื่อก่อนฉันก็มีครอบครัวที่อบอุน่นอะทั้งๆกลับมาแล้ววันนี้วันเกิดลูกดูซิแม่ทำอะไรไว้บ้างของโปรดทั้งนั้นเลยขอบคุณนะคะแม่ <c oughs> สูชิง ฉันเหนื่อยแทบตายดูแลบ้านหลังนี้แต่เธอกลับไปคบกับผู้หญิงคนอื่นยังมีลูกอีกคนด้วย mm. ฉันจะทำยังไงดีทางทางจะทำยังไงดีล่ะพี่จ๋าพูดอะไรเนี่ยคนที่ไม่มีใครรักถึงจะเรียกว่ามือที่สามใช่เงอ ฟูจินเย่ไหนๆก็ชอบซูซินดาแนะ้วทั้งอ่อนโยนทั้งใจดีงั้นฉันจะรอดูวันที่นายเห็นท่าแท้ของเธออีกสามวันก็จะถึงวันแต่งฉันจะได้หนีออกจากกรงนี้ไม่มีใครรักฉันงั้นฉันก็จะรักตัวเองคุณหนูซูแผลยังไม่หายดีจะรีบออกจากโรงพยาบาลได้ยังไงแถมยังไม่มีใครมารับเลยฉันไปเองได้ค่ะขอบคุณชุดนี้ช่วยจัดการให้หน่อยได้เลยค่ะคุณหนูซู อีกแค่สองวันก็แต่งงานแล้วจะได้หลุดพ้นสักทีที่นี่ที่ไหนฉันโดนลักพาตัว คุณหนูใหญ่ตระกูลซูใช่ไหมได้ยินมาว่าเธอทำให้น้องสาวหมดสติไม่ฟืน้นไม่รู้สึกผิดบ้างเลยวันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอให้สาสมแทนเขาเดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะเป็นเขาเหรอแต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดี <c oughs> อาจารย์บอกว่าจะคุ้มครองให้ปลอดภัยและมีความสุขฉันจะรักเธอตลอดไป <c oughs> ฉันก็รักเธอ กู้จิ้นเยเขาลักพาตัวฉันไปสู่สินแดอยากจะลองทออง้อฉันอีกเดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะแต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดีเธอทำร้ายลานลานก่อนอย่าใจอ่อน ยังไม่พอลุยต่อฟูจิมิเราจบกันจริงๆแล้วขอโทษนะทงังังฉันพลาดไปเองทำให้เธอถูกลักพาตัวแต่เธอก็ทำร้ายหล่อๆครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันรู้ว่าผิดแล้วใช่ไหมรู้แล้วอย่ากโกรธเลยนะพวกนี้ก็แต่งงานกันแล้วฉันเตรียมของขวัญไว้ให้อ๋อคุณผู้หญิงนี่คือประธานฟูประมูลมาให้คุณโดยเฉพาะสร้อยเพชรสีน้ำเงินที่เคยไปเขงราชินียุโรปและเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียนนี่คือกรรมสิทธิ์ของเกาะและวิลล่าหลายหลังบนยอดเขาชอบไหมทงัทงทังชอบค่ะฟูจินเยในงานแต่งพรุ่งนี้ ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้นะของอะไรถึงดึ้รับขนาดนี้พรุ่งนี้นายก็จะรู้เองโอเคแต่ฉันจะตั้งตารอของขวัญชิ้นนี้ขอให้ฉันจะไม่ลืมไปทั้งชีวิตไม่ต้องห่วงแนนอนอยู่แล้วล่ะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืนในที่สุดก็ได้แต่งงานแล้วคุณยา พูดอะไรเนี่ยผมแต่งงานกับสุวรรณถังก็แค่เพื่อปอกป้องหลานๆเท่านั้นไม่ได้ตื่เต้นสักหน่อยผมก็แค่ก็แค่อยากรู้เซอร์ไพที่เขาพูดเมื่อวานฟูจิเย่พรุ่งนี้แต่งงานฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้ไปกันถือของขวัญไปรับเจ้าสาวที่บ้านซูครับไอเด็กบือ้อ ต้องพาถังถังกลับมาอย่างสมเกียรติทุกอย่างยังแก้ทันแม่คะแม่ชอบพูดว่าฉันต้องแต่งกับคนที่ฉันรักแต่ตอนนี้ฉันต้องแต่งกับคนที่ไม่รู้จักขอให้ฉันมีอิสระและความสุขตลอดไปสู้หวานถังคนจากบ้านกูมารับถึงหน้าบ้านแล้วเธอไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมเรื่องแต่งงานแทนรานรานนะ่ะไม่เปลี่ยนหนึ่งร้อยล้าน รีบออกมาใส่ชุดแต่งงานของรานรานด้วยนี่คือของของฉันช่วยส่งให้บ้านกู้หน่อยพี่จ๋าจะได้แต่งกับคนตาบอดคนนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างพูดอีกคำเดียวฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ พ่อครับผมมารับวานวานกลับบ้านเตรียมของขวัญเล็กๆให้ท่านมีของล้านๆด้วยโอ้ยประธานฟู้ใส่ใจจริงๆมามารับไว้เลยประธานฟู้ชอบล้านๆขนาดนี้ให้ลานๆแต่งแทนสู่หวานถังเขาต้องพอใจมากแน่มาเลยประธานฟู้เชิญข้างในเลยคุณสู่ครับเอะผู้ชายเราสายตาไม่ดีออกไปไหนลำบากผมมารับเจ้าสาวแทนช่วงนี้ที่สู่หวานถังยอมเปลี่ยนตัวกับล้านๆ ไม่งั้นชีวิตรันราต้องพังหมดแน่เข้ามาเถอะอ้อาประธานฟูมาเลยชิญข้างในสวนุวรรณถังบอกไว้เลยนะที่ฟูต้องชอบฉันแน่เขาแค่เกรงใจถึงไม่ทิ้งเธอพอเขารู้ว่าคนที่แต่งกับเขาคือฉันต้องดีใจมากเขาต้องดีใจแทบตายเลยละ่ะบ้านฟูกับบ้านกู้ขันมากมาถึงหน้าบ้านแล้วรีบรุมภาคให้เรียบร้อย Take through the me year your fire When through kiss ลูกสาวบ้านสูสองคนคนอนั่งแต่งกับมหาเศรษฐีอีกคนแต่งกับคนตาบอดไม่ยุติธรรมเลยฟูจิเ n ี e ยชาตนี้ทั้งชาติเราไม่ต้องเจอกันอีก แปลกจังทำไมในใจฉันมันไม่สงบเหมือนกำลังจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปว่าทั้งไม่ใช่จะอยู่บนรถคันนั้นได้อย่างไงงานฉันแต่งานกับใครพีฟูเซ์ไรส์ตาลาาทำไมเป็นเธอละไม่ผิดแล้วผิดไปแล้วพีฟูทงัทงทัง คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม